นี่เฮ้ยบอกแล้วมุมหากินอย่ามาวัด อย่ามาวัดมุมหากินนะโอ้โหโหดเกิน ของจริงเอ้ย ตายไปดิตัวเดิมเลยลูกซองเฮ้ยโอ้โหเกือบ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องนุซ่ามาดูกับเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเล่นแรงนะครับผมแต่ก่อนที่ไปเล่นก็ได้มีกิจกรรมใหม่มาทุกคนเป็นกิจกรรมรวมพลังยับยั้งหายนะนะครับผมก็เขาให้เลือกฝ่ายสีฟ้ากับฝ่ายสีแดงนะครับผมก็ใครเลือกฝ่ายอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับผมก็เลือกเป็นฝั่งสีฟ้านั้นทุกคนนี่ ก็ภารกิจวันนี้ให้เล่นโหมด MP จัดอันดับมีการมีส่วนร่วมจะบวก30แต้มนะครับผมก็ถ้าใครเล่น โหมด MP จัดอันดับอยู่แล้วก็จะได้แต้มไปเรื่อยๆทุกคน ไปดู gameplay ของผมกันดีกว่าทุกคน วันนี้ปืนที่ผมจะเล่นก็คือ FR56 แล้วทุกคนก็ถ้าใครยังไม่ดูของแต่งเดี๋ยวผมบอกอีกรอบก็ได้นะครับ ก็แรกผมก็จะเป็น MIP Extended Long Barrel นะครับผมอันที่2คือ YKM Combat Stock นะครับผมอันที่3คือ OWC Laser Tactical นะครับผมอันที่4คือ Extended Mag A นะครับอันที่5คือ Stripper Grip นะครับผมเน่ ก็ของแต่งของผมเหมือนคลิปนี้ที่แล้วเลยนะครับผมก็ตามนี้เลยไปดู gameplay ของผมกันดีกว่าทุกคน ไปกัน ผมก็ได้มาเป็นโหมด Domination ด่าน Nuketown รัสเซียนะครับผม มา เนี่ยเล่น FR ด้วย มาไปโอ้โห โอ้ยโซโล่หมดว่ะโซโล่หมดโซโล่หมดปาเธอไหมไปก่อนเลย มาไหมมา ไปไหนไปไหนพี่ชายไปไหน ไปไหนแล้ววะตัวเมื่อกี้เอ้ยหลังบ้านโอ้โหเดี๋ยวจะตายจะตาย โอ้ยเดี๋ยว sniper แน่เลยตัวนั้นแบบเอ้ยนี่ไงตายดิโอ้โห snipe ระเบิดด้วยตายสองนะ ตายของเอ้า โอ้ลูกซอง โดนลูกซองไถอ่ะโอ้จบแล้วเกินไป ดู B ไปดู B ไปดู B B มีแน่นั่นไง ตายโอ้โหของจริง FR นี่มันของจริง อยู่ไหนวะอยู่ไหน เดี๋ยวรถจะระเบิดยึด B ก่อนยึด B ก่อนเพื่อนได้แหละดูออก มามุมหากิน ตายไปหนึ่งมุมหากินนะเนี่ยมุมหากินอยู่ไหนวะ เฮ้ยไปหลังไปโอ้โหลูกซองโอ้โหนึกว่าจะตาย เหลือครึ่งหลอดก็ตายแล้วไปแกโอ้โหเกิน ไป อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ยขอล้างแค้นหน่อย โอ้โหรถระเบิดจะลักตายไปดิเอาตัวนี้ก็ได้วะ ของจริง เดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห เอาเรื่อง อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันเอ้ย โอ้โหไม่ทัน นี่มุมหากินตายไปดิมุมหากินนะเนี่ย ของจริง นี่เฮ้ยบอกแล้วมุมหากินอย่ามาวัด อย่ามาวัดมุมหากินอ่ะโอ้โหโหดเกิน ของจริงเอ้ย ตายไปดิตัวเดิมเลยลูกซองเฮ้ยโอ้โหเกือบ โอ้โหเกือบ เฮ้ยที่ นั่นไง มองเห็นแล้วนะแต่ว่า มันเดินมาแล้วอะตายเลยโอ้โห ท่อเลยทีเดียวเกิน ไป ไปไปไป อยู่ไหนกัน อัดเลยก็ละกันหัวแตกเฉยโอ้ อย่างชอบเลยโอ้สไนวิ่งทิมด้วยโอ้โหเกิน ไป มาไหมเฮ้ยลูกซองดึงส่วนนะส่วนนะโอ้โห เยอะป้าอ้าวเอ้ยโดนไปดิโดนเธอไม้อัดหน้าไปดิของจริงเฮ้ยหลังตายโอ้เพื่อนยืนนิ่งแล้ว เพื่อนยืนนิ่งซะแล้วโอ้โห คืออะไรวะ อย่างเจ็บโอ้โห ICR1 โอ้เกินไป เฮ้ยบีจะเสียบีจะเสียบีจะเสีย โอ้วางโล่ด้วยตายไปหนึ่งสองไหมสองโอ้
โอ้ไม่สองโอ้ตายเลยอ๋อ
พ่อตายไปบีไปบี บีน่าจะเยอะบีน่าจะเยอะเดี๋ยวใจเย็นๆใจร่มๆมาไหมอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยตายไปหนึ่งตายไปสองโอ้ของจริง โหด เกินตายสามโอ้โห แล้วสามระยะใกล้อะครับ ห้อง ตายเลย แต่จะยิงรอช่องแคบมาละกอสักหน่อยมันยิงมาก่อนโอ้โห เกินไป มาเอ้ย จะยิงเพื่อนเฮ้ยโอ้โหถ้าครึ่งแรกไม่จบนะมันตายหมดเลยก็75 ต่อ 55ทุกคน ได้อยู่ได้อยู่นำก็20กว่าแต้มโอ้โหแบกด้วยของเจ๊ไปไปไปบีกันบีวิ่งหน้าตั้งเลยจังหวะนี้โอ้โห สับ4 คูณ 100อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน มาเปล่าทางนี้มุมหากินเฮ้ย ตายไปดิ อุตส่าห์เงียบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววอลไม่ชิวโอ้โหตายจนได้โอ้โห โดนวอลแมชชีนตายจนได้เดี๋ยวปล่อยเพื่อนไปบีก่อน นี่ บีเอ้ยบีบีบีเอ้ยวอลแมชชีนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนหลังอีก เดินเธอไหมไปดิสักตัวไหมสักตัว อีกสักตัวไหมตายไปดิ เป็นไงล่ะอีกสักตัวได้อีกตัวเลยข้าง ฮอตเกิน เฮ้ยเดี๋ยว ซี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  ตายไปดิ ข้างจริงเปิดวอลเลยก็ลักกัน อัดรัวๆจังหวะนี้บอกเลยมาดิมาหมดอัดหมดอะ โอ้โห โอ้โห sniper เกิน ไป B ดีกว่าเพื่อนปล่อย cluster strike ไว้แล้วไปวิ่งหน้าตั้งแล้วก็วิ่งกลับอย่างรวดเร็วหยอกหยอกหยอกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนอยู่ไหนลิงรอแล้วนะ มาไอ้สองตัว สองตัว โอ้โหโอ้โหเพื่อนช่วยไว้เกือบเกือบ เกือบแตกเกือบแตก มาไหมทางนี้มาอยู่แล้วแหละ เรียบร้อยเงียบกริบเลยมาอยู่แล้วโอ้โหอย่างชอบเลย โอ้โห ตายไปดิเอ้ย ตายต่อไปดิ จริง โหดเกิน โหดไม่ไหวเลยมาไหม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 โอ้โหไม่มาว่ะเดี๋ยวมันเรียกกูละเอ็ด ตายไปดิใช้สมาธิ ตายดิ ข้างจริง โหดเกิน โหดโอ้โหกูละเอ็ดว่ะเดี๋ยวใจเย็นๆครับใจเย็น
โอ้โห โอ้เอามีดปาดคอโอ้เกินไป
เกินไปเล่นมีดอย่างนี้โอ้จบละ โอ้อย่างท่อ อย่างท่อ ไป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  แกนใครวะโอ้เอาเพื่อนลาดโอ้จบแล้ว เฮ้ย ตายแล้วโอ้โหนึกว่าจะตายต่อโอ้เกิน ไป ไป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 บีบี เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งแตกเพื่อนอย่าเพิ่งแตกเออพี่ โอ้ดูจากในแมปได้เยอะด้วยเฮ้ยบนบ้านว่ะ ขอล้างแค้น บอกแล้วขอล้าง ไปดิบอกแล้วขอล้างแค้น เฮ้ยโอ้อ่ะฮะโอ้เปิด War Machine มาไม่ได้เล่นอีกแล้วโอ้ อย่างรักเลย ไปโอ้โหเพื่อนก็ฆ่า War Machine เอาฆ่าเอาขอล้างแค้นอีกรอบหนึ่งมันไส้ตัวสไนข้างบน <laughs> เดี๋ยวมาเป้ามาเป้าในใน map ใน map นี่ไงใน map ใน map เอ้ยน็อกโอ้โหเพื่อนรัด เพื่อนลาไม่ไหวเลย เฮ้ย แต่อ้าว โอ้โหนึกว่ามันจะตายพูดได้เต็มปากเต็มคำตายโอ้โห เกิน ไป เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมัน Ghost Rider เหรอไฟลุกมาจากไกลเลยโอ้โห ปิดฉากหรือเปล่าตัวสุดท้ายเนี่ย ปิดฉากไหมปิดฉากไหมก็150 ต่อ 102นะทุกคน น่าจะปิดฉากเอ้าไม่ได้ปิดฉากเฉยเลยโอ้ ว่าอะไรอย่างท่อไม่ได้ปิดฉากครับ โอ้โหโผล่แต่หัวหัวก็แตกอ่ะ เกิน ไปจรวดรอบที่1,800,000โอ้จรวดจะเยอะไปไหนวะ ถามหน่อยดิ ข้างจริง นี่ปืนสุดหล่อเท่หล่อเท่ ข้างจริง ไปทุกคนไปดูสกอร์ผมกันเลย ผมก็ได้มาทั้งหมด 5,072 นะครับพ่อผม ไหวโดนโชว์ไปหนึ่งที ลองมาโดน ผมก็บวกมาทั้งหมด 45 นะทุกคนของจริง ไปดู kill ของผมกันไปดู kill ผมจะได้ kill เท่าไหร่วะ ไปดูกัน ปึ๊บ ผมก็ได้ไปทั้งหมด 34 kill นะทุกคน ข้างจริง ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับคลิปเล่น rank ของผมภายในวันนี้นะครับ ก็ FR อย่างที่ผมบอกเลยนะทุกคนว่าเป็นปืนที่ผมเล่น rank จริงนะทุกคนแต่ผมไม่ค่อยเอามาให้ทุกคนดูนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย